แม่ปอกให้ได้ไอศครีมแล้วเด้อจ้าน้องเล่เฮ็ดมื้อคืนนี่ก็ออกมาวิธีเปิดเนาะ
아, 지금이야?
อืม
아, 지금 너무너무 어렵니다.
얼음 있어? 잠깐만 แม่แช่น้ำให้แป๊บนึง
엄이야. 어렵니까? 안 돼. 에, 네. 빙, 에. 뭐야? 아! 에. 띠용, 띠, 띠용,
วิธีแกะ
띠용.
จั่งจะแกะง่ายนอนหัวจะตื่นแกะเลย
응.
ย่าได้แล้วเนาะจ้าเป็นจั่งใดไอศครีมน่ากินบ่
엄마, 나 다 먹을.
อ่ะ บอกก่อน อ่าจึ๊บ